ครับก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นั้นจะเป็นการเฉลยข้อสอบนะครับเป็นลักษณะของการเฉลยข้อสอบ O-NET ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับยังไงในช่วงนี้นะครับคณิตสกิดต่อมก็จะพยายามทำซีรีส์ของการเฉลยข้อสอบ O-NET นะครับให้นักเรียนทุกคนได้ลองมาศึกษาหรือผู้ที่สนใจหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะครับที่สนใจก็สามารถนำไปใช้ให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ในห้องเรียนได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับเขากำหนดให้มีบัตรเลขโดดนะครับสี่ใบก็คือมีเลขหนึ่ง สอง สามดังที่เห็นในรูปนะครับ เราจะนำบัตรเลขโดดนั้นมาเรียงเป็นเลขจำนวนสามหลักครับโดยที่แต่ละหลักนั้นมีเลขโดดไม่ซ้ำกันโดยที่จำนวนนั้นจะต้องมีค่ามากกว่าสองร้อยแต่น้อยกว่าสี่ร้อยด้วยถามว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับจะเห็นว่าข้อนี้นั้นเราจะต้องมีการแจกแจงตัวเลขนะครับโดยในลักษณะนี้เราจะต้องมองให้เห็นว่าจำนวนนั้นจะต้องประกอบไปด้วยเลขสามหลักนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องกำหนดเลขสามหลักอย่างไรอ่านะครับตอนนี้เรามีเลขสามหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับจะพบว่าโจทย์นั้นบอกว่าเลขนั้นจะต้องเป็นเลขที่มากกว่าสองร้อย แต่น้อยกว่าสี่ร้อยนั่นก็หมายความว่าตัวเลขในหลักแรกนะครับที่จะสามารถเป็นไปได้ในตัวแรกก็น่าจะเป็นเลขสองนะครับเนื่องจากจะต้องเป็นสองร้อยขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้น ประเด็นที่สองก็คือหลักที่สองจะต้องเป็นตัวเลขที่ต่างไปจากเลขสองนะครับเนื่องจากเลขสองนั้นถูกใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่สามารถเป็นไปได้ก็คือเลขหนึ่ง เลขสามแล้วก็เลขสี่ถูกไหมครับ ประเด็นต่อมาก็คือถ้าตรงนี้ครับถ้าเรามองว่าตรงนี้มีสองมีหนึ่ง แล้วตรงนี้ จะเป็นเลขอะไรได้อีก ก็จะพบว่าตรงนี้สามารถเป็นเลขสามกับเลขสี่ได้อ่าใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าสอง เป็นสามตรงนี้ก็จะสามารถมองให้เป็นเลขที่เหลืออยู่ก็คือเลขหนึ่งกับเลข สี่ได้นั่นเอง ต่อไปเลขสอง กับเลขสี่ตรงนี้ ครับก็จะสามารถเห็นตัวเลขที่เหลืออยู่นั่นก็คือเลขอะไรครับเลขหนึ่งกับเลขสามนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเขียนเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับผลลัพธ์ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากการเขียนแผนภาพนี้นะครับก็จะได้แก่ สอง หนึ่ง สามใช่ไหมครับนั่นก็คือเกิดจากการมองบริเวณนี้สอง หนึ่งแล้วก็เลขสามตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นบริเวณนี้ครับนั่นก็คือสอง หนึ่งแล้วก็สี่นั่นก็คือเกิดจากการที่เรามองเลขตัวนี้ครับจับกันแล้วก็มีตัวหลังตัวนี้อีกหนึ่งตัวนั่นเอง พอจะมองภาพออกใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวเลขตัวต่อไปที่เราจะเขียนในบรรทัดที่สองตัวนี้ก็น่าจะเป็นอะไรครับ สอง สาม แล้วก็หนึ่ง ถัดมาก็จะเป็น สอง สาม แล้วก็สี่ ถัดมาครับ สอง สี่ หนึ่ง แล้วก็ สอง สี่ สาม นั่นเอง โอเคไหมครับ ถ้าเรามาสังเกตดีๆ จะพบว่าเลขสอง หรือหลักที่ขึ้นด้วยสองร้อยนั้น น่าจะมีตัวเลขที่อยู่ในลักษณะนี้ เพียงแค่หกตัวนี้นะครับ ลำดับต่อไปเราลองมาพิจารณาเลขสามนะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการเดิมในการคิดเลขนะครับ ก็จะพบว่าถ้ามีเลขสามเป็นหลักร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นสามร้อย แล้วก็ตรงนี้หลักสิบก็จะประกอบไปด้วยเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสี่นั่นเอง ถัดไปเช่นเดียวกันครับ ถ้าหลักแรกเป็นสาม หลักที่สองเป็นหนึ่ง ตรงนี้ที่เหลืออยู่จากบัตรสี่ใบก็จะกลายเป็นสองกับสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับหนึ่งกับสี่ครับ สุดยอด แล้วก็บริเวณนี้เป็นหนึ่งกับสองนั่นเอง จากนั้นเราก็เขียนผลลัพธ์ที่จะสามารถเป็นไปได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามร้อยสิบสอง ถูกไหมครับ สามร้อยสิบสี่ อ่า ตรงนี้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็สามร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไล่เรียงและเขียนในกรณีในลักษณะแบบนี้จะพบว่าตัวเลขทั้งหมดนะครับที่เราเขียนนั้นจะเริ่มจากน้อยไปหามาก จนถึงเลขตัวสุดท้ายที่จะสามารถเขียนได้ในทันทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ถ้าเราเขียนในลักษณะแผนภาพนะครับ ก็จะทำให้เด็กๆหรือนักเรียนที่ได้เข้ามาศึกษา จะได้ไม่งงว่าเอ๊ะเราลืมเขียนตัวเลขไหนหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ถ้าเราลองนับดูจำนวนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จะพบว่าจะมีทั้งหมด สิบสอง จำนวนด้วยกัน เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบในช้อยข้อที่สามนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ โจทย์เขากำหนดให้ถุงใบหนึ่งนั้นมีลูกกวาดสีเหลืองสี่เม็ดนะครับ แล้วก็สีส้มสามเม็ด ถ้าพิสารนั้นสุ่มหยิบลูกกวาดสองเม็ดออกมาพร้อมกัน ความน่าจะเป็นที่พิสารนั้นจะหยิบได้ลูกกวาดสีเหลืองและลูกกวาดสีส้มเป็นเท่าใด ข้อนี้นะครับสังเกตและให้เราพิจารณาก่อนว่าตรงนี้ข้อนี้ถามหาความน่าจะเป็น ตรงนี้ขีดเส้นใต้ สี่พัน เส้นนะครับ ตรงนี้เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้อนี้เราจะมีการคิดหรือหาวิธีการคำนวณได้อย่างไร อันดับแรกครับ เราต้องวาดภาพกันก่อน ดังต่อไปนี้ครับ อ่า ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ลูกกวาดสีเหลืองสี่เม็ด แล้วก็ลูกกวาดสีส้มสามเม็ดนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อก็คือ เราจะต้องหาว่าในลักษณะของการจับกันของลูกกวาดหรือสิ่งที่เราจะสามารถหยิบออกมาแล้วให้เห็นเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ที่จะเกิดขึ้นได้นั้นจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากถ้าเราลองเชื่อมโยงนะครับ สมมติว่าผมให้ลูกกวาดตัวนี้นะครับ เป็นลูกกวาดสีเหลือง ลูกกวาดสีเหลืองนี้ก็จะไปจับกับลูกกวาดสีถัดไปถูกไหมครับ ประมาณนี้ อ่า ก็จะจับทุกตัวแบบนี้เลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่าถ้าสมมุติให้ลูกกวาดสีเหลืองนะครับ เขียนแทนด้วยตัว y เนาะ ตัว y ก็คือ yellow นั่นเองนะครับ yellow ก็ย่อมาจากสีเหลือง แปรมาจากสีเหลืองเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น วาย หนึ่ง จับกับ วาย สอง นะครับ ตามด้วย วาย หนึ่ง จับกับ วาย สาม ก็คือลูกกวาดลูกที่สาม ลูกกวาด เม็ดที่หนึ่งครับไปจับกับลูกกวาดเม็ดที่สี่ จากนั้นก็ลูกกวาดเม็ดที่หนึ่งก็ไปจับกับสีส้ม สีส้มคือ orange ใช่ไหมครับ ก็ให้เป็น โอ หนึ่ง แล้วกัน แล้วก็ยังมี ลูกกวาด ที่หนึ่งจับกับ โอ สอง orange ลูกที่สอง แล้วก็ โอ สาม นั่นเอง อ่า สีชมพูครบแล้วนะครับ ต่อไปลองเปลี่ยนสีใหม่ อันไหนที่จับแล้วเราก็จะ ไม่จับต่อนะครับ เราก็จะเปลี่ยน ให้ตัวที่ยังไม่ได้มีการจับกันได้มีโอกาสได้ไปจับกัน เพราะเราจะต้องอาศัยหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดจากเหตุการณ์ที่เราสามารถที่จะเขียนออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปที่ยังไม่ได้เกิดการจับคู่กันนั่นก็คือ ตัวที่สองกับตัวที่สามนี่ใช่ไหมครับ ตัวที่สองกับตัวที่สี่ สองกับส้มหนึ่ง ส้มสอง แล้วก็ส้มสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขียนออกมาในรูปของสัญลักษณ์ของการจับคู่กันก็จะได้ว่าตัวนี้จะเป็น วาย สอง เจอกับ วาย สาม วาย สอง เจอกับ วาย สี่ ถูกไหมครับ แล้วก็จะมี วาย สอง เจอกับ orange ลูกที่หนึ่งครับ เม็ดที่หนึ่ง orange เม็ดที่สอง แล้วก็ orange เม็ดที่สามนั่นเอง โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆทำในลักษณะนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสามจับสี่ สามจับส้มหนึ่ง ส้มสอง ส้มสาม เป็นลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น วาย สาม ก็จะกลายไปจับกับ วาย สี่ วาย สาม จับกับส้มเม็ดที่หนึ่ง วาย สาม ไปจับกับส้มเม็ดที่สอง วาย สาม ไปจับกับส้มเม็ดที่สามนั่นเอง โอเคไหมครับ ตอนนี้สีเหลืองนะครับ ก็ได้มีการจับไปทั้งหมดแล้ว จากนั้นเราก็มาพิจารณาตัวที่เหลืออยู่นั่นก็คือเราจะพิจารณาที่ สีอะไรครับ สีส้ม ถูกไหมครับ เพราะว่าสีส้มนั้นยังไม่ได้มีโอกาสจับกันเลย แต่อันดับแรกอย่าลืมว่าตัวนี้ วาย สี่ นะครับ ก็ต้องมีการจับด้วยในลักษณะนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น วาย สี่ ส้มหนึ่ง วาย สี่ ส้มสอง แล้วก็ วาย สี่ ส้มสาม นั่นเอง โอเคไหมครับ จากนั้นเราค่อยเปลี่ยนมาให้เป็นส้มจับกันบ้างในลักษณะนี้ นะครับ ก็จะกลายเป็น ส้มหนึ่งก็คือ โอ หนึ่ง โอ สอง ครับ แล้วก็ส้มหนึ่งจับกับ โอ สาม นั่นเอง จากนั้นตัวสุดท้ายถ้าเรามองเห็นและสังเกตเห็นได้จากการเขียนแผนภาพนี้ ก็จะพบว่า โอ สอง ก็จะไปจับกับ โอ สาม นะครับ อยากให้ทุกๆคนนะครับลองพิจารณา คำตอบที่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆคำตอบตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดกี่กรณีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้มีอยู่หกกรณี ถัดลงมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ จะเป็นเลขห้า ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นเลขสี่ ตรงนี้เป็นเลขสาม ตรงนี้เป็นเลขสอง แล้วก็ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง จะเห็นว่าตัวเลขมันจะเป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ในลักษณะนี้ถ้าเราเห็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ถือว่าเราเขียนแผนภาพหรือมีการกระจายเพื่อจับคู่ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง โอเคนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นตัวนี้นะครับ ที่เราเขียนมาทั้งหมดนี้เราจะเรียกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า sample space นะครับ หรือสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นกรณีที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดในที่นี้นะครับ ถ้าเราลองเอา หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มารวมกันให้เสร็จสิ้น เราจะได้ว่า sample space หรือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดคือ ยี่สิบเอ็ด เหตุการณ์นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราสนใจคือความน่าจะเป็นของอะไรครับ ความน่าจะเป็นของลูกกวาดที่เป็นสีเหลืองหนึ่งเม็ด แล้วก็เป็นสีส้มหนึ่งเม็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอแรงเงาในส่วนที่เป็นลักษณะของอักษรที่แตกต่างกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นสิ่งที่เราสนใจครับ นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เราจะสนใจตัวที่เป็น Y กับ O นั่นเองนะครับ ถึงจะเป็นสิ่งที่โจทย์นั้นได้กำหนดไว้ บริเวณนี้ตามที่ผมได้ไล่เรียงไป ครบหรือยังครับ บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราก็จะมานับไปพร้อมๆกันว่า ตัวที่เราสนใจจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่กรณีด้วยกัน ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบก โอเคครับ ไม่ใช่เนาะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ นับแล้วลืมไปเลยครับ ตอนนี้นับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เรานับได้นะครับ เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่เราสนใจ นั้นสิ่งที่เราสนใจเนี่ยแทนในทางคณิตศาสตร์ในวิชานี้จะถูกแทนด้วย เอ็น อี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นนับได้ทั้งหมด สิบสอง กรณีนั่นเอง โอเคไหมครับ คำตอบของความน่าจะเป็นนะครับ สำหรับการตอบความน่าจะเป็นนั้นจะต้องอาศัยการมองสูตรนะครับ ซึ่ง ซึ่ง <laughs> ซึ่งสูตรของความน่าจะเป็นนะครับ มีอยู่สูตรเดียวในโลกนี้นะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในการพิจารณานั่นก็คือความน่าจะเป็นจะหาได้จากสูตรนี้ครับอ่านะครับ ให้น้องๆทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับ สูตรความน่าจะเป็นสูตรนี้สูตรเดียวหาได้จาก พี อี คือ probability นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หาได้จากเหตุการณ์ที่เราสนใจคือ เอ็น อี หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะขอเขียนเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจเขียนเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็หารด้วยข้างล่างก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อสักครู่นี้เราหาสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด กรณี จากนั้นสิ่งที่เราสนใจคือส่วนที่คุณครูได้แรงเงาสีเขียวนั่นคือ สิบสอง กรณี เพราะฉะนั้นเมื่อมาเข้าเศษส่วนกันนะครับ ก็จะพบว่าคำตอบของเราข้อนี้ก็จะได้เป็น สิบสอง ส่วน ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจึงไปตอบในช้อยข้อที่ สี่ นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับเขากำหนดให้รังสีห้าเส้นนี้นะครับมีจุดปลายที่จุดเดียวกันนะครับซึ่งทำมุมในลักษณะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ ยี่สิบห้า องศาดังรูปนี้เลย เขาบอกว่าถ้าสุ่มเลือกรังสีสองเส้นนี้นะครับเพื่อประกอบเป็นมุมความน่าจะเป็นที่จะเป็นมุมแหลมนั้นเป็นเท่าใด อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเห็นและพิจารณาก็คือข้อนี้เป็นโจทย์ของความน่าจะเป็นอีกแล้ว โอเคไหมครับอันดับแรกเดี๋ยวเราลองมากำหนดครับว่าแต่ละเส้นนั้นควรจะให้เป็นลำดับเส้นที่เท่าไหร่ดังต่อไปนี้ครับอ่าโอเคนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการกำหนดให้แต่ละเส้นนะครับถูกแทนด้วยเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตามลำดับดังนี้นะครับจากนั้นโจทย์เขาบอกว่ามีการสุ่มเลือกรังสีทั้งหมดสองเส้นดังนั้นในส่วนนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะต้องมีการจับคู่เส้นทั้งหมดนะครับดูว่าเส้นทั้งหมดที่สามารถที่จะจับคู่กันได้นั้นมีกี่กรณีหรือมีลักษณะอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกๆคนมองว่าเอ๊ะถ้าเราลองเอาเส้นที่หนึ่งจับกับเส้นที่สอง ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับบริเวณนี้เอาเส้นที่หนึ่งจับกับเส้นที่สามก็ย่อมทำได้ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับเอาตรงนี้เส้นที่หนึ่งจับกับสี่ได้เส้นที่หนึ่งจับกับเส้นที่ห้าได้แน่นอน จับกันแล้วเกิดอะไรขึ้นให้เราไปดูว่าเมื่อเรานำเส้นต่างๆที่เราเลือกนะครับมาจับคู่กันอย่างเช่นหนึ่งกับสองจะเห็นว่าเมื่อเราจับคู่กัน เราจะทำให้มันเกิดมุมที่เป็นลักษณะยี่สิบองศาตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเอง โอเคไหมครับจากนั้นถ้าเราเลือกหนึ่งกับสามนั่นก็คือเราจะต้องกวาดมาที่เส้นนี้ครับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามดังนั้นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามก็จะต้องเกิดจากการรวมกันของมุมสองมุมนี้นั่นก็คือยี่สิบกับสามสิบดังนั้นผลรวมของมุมที่เกิดขึ้นในระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามก็คือห้าสิบนั่นเอง ในกรณีเดียวกันครับถ้าเราเอาเส้นที่หนึ่งกับสี่แปลว่าเราพิจารณาเส้นนี้ครับกับเส้นนี้นั่นเองดังนั้นผลรวมของมุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเมื่อกี้ห้าสิบต้องรวมกับอีกสี่สิบนั้นจะกลายเป็นเก้าสิบก็คือมุมฉากพอดีนั่นเอง ในทำนองเดียวกันครับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่ห้าเมื่อรวมกันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับอ่านั่นก็คือหนึ่งร้อยสิบห้านั่นเอง จากนั้นครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับโดยการโยกให้ มุมที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับมีการจับคู่กับมุมอื่นเรียบร้อยทั้งหมดจากนั้นเราก็จะเริ่มจากมุมที่สองครับก็จะหันไปจับกับมุมที่สามจับกับมุมที่สี่แล้วก็จับกับมุมที่ห้าในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับมุมที่สาม สองกับสามรวมกัน สองกับสี่รวมกันถูกไหมครับแล้วก็มีสองกับห้ารวมกันนั่นเองเพราะฉะนั้น จากที่เราดูนะครับสองกับสามตรงนี้จะเห็นว่าจะมีแค่สามสิบองศาเนาะสอง สี่ก็คือตวัดไปที่เส้นที่สี่นะครับก็จะพบว่าสามสิบกับสี่สิบรวมกันเป็นเจ็ดสิบนั่นเองจากนั้นสอง ห้าก็คือเส้นนี้นะครับตวัดไปหาเส้นที่ห้ารวมกันออกมาก็จะทำให้ตรงนี้สิริรวมแล้วได้เป็นเก้าสิบห้านั่นเอง ครบหรือยังครับจากนั้นเราก็ไปดูว่ายังเหลือเส้นไหนที่เรายังไม่ได้มีการบวกกันก็คือ สามกับสี่นั่นเองใช่ไหมครับสามกับสี่ถ้ารวมกันก็จะได้สี่สิบองศา แล้วก็อย่าลืมสามกับห้าถูกไหมครับสามกับห้าก็คือบริเวณนี้ตวัดไปที่เส้นที่ห้า สี่สิบรวมยี่สิบห้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นหกสิบห้านั่นเองหมดหรือยังครับ ยังเนาะยังเหลืออีกหนึ่งที่นั่นก็คือสี่กับห้านะครับที่จะต้องรวมกันเพราะฉะนั้นถ้าเอาเส้นที่สี่รวมกับเส้นที่ห้าระยะที่เกิดขึ้นที่โจทย์กำหนดนั่นก็คือยี่สิบห้าองศานั่นเองโอเคไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะครับเราจะเรียกสิ่งที่เราเขียนนี้ว่า เอ็น เอส หรือ Sample Space ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดซึ่งถ้าเราลองวิเคราะห์และเรามาลองนับกรณีทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นได้ตรงนี้เราจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของเรานั้นมีทั้งหมดสิบกรณีด้วยกันดังนั้น เอ็น เอส ของเราข้อนี้คือเลขสิบนั่นเองโอเคนะครับจากนั้นเราค่อยไปมองในสิ่งที่โจทย์เขาถามหาครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการนั้นเขาบอกว่าเขาต้องการให้ผลรวมของการที่เราเลือกรังสีสองเส้นนี้เป็นมุมแหลมเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นมุมแหลมได้แปลว่าผลรวมของมุมนั้นจะต้องไม่เกิน แปดสิบเก้า องศาถูกไหมครับเนื่องจากถ้าเป็นเก้าสิบก็จะกลายเป็นมุมฉากดังนั้นเรามาลองแรงเงาดูซิว่าเส้นไหนหรือตรงไหนที่เราเลือกไว้นั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าข่ายนั่นก็คือไม่เกินเก้าสิบองศานั่นเองดังนั้นคำตอบของเราก็คือเส้นนี้ จุดนี้ บริเวณนี้ใช่ไหมครับอันไหนที่เป็นตัวเลขที่เกินเก้าสิบเราก็ไม่นับนั่นเอง อ่าซึ่งก็จะพบว่าคำตอบนั้นไม่ได้ถูกเลือกอยู่ทั้งหมดสามตัวดังนั้นสิ่งที่เราได้เลือกก็จะมีทั้งหมดเจ็ดจำนวนดังนั้นทุกๆคนคงจะทราบแล้วเนาะเจ็ดจำนวนนี้เราให้แทนตัวอะไรครับ เอ็น อี นั่นเองเพราะฉะนั้น เอ็น อี ก็คือเลขเจ็ดดังนั้นคำตอบของข้อนี้เราก็เลยจะเอาสูตรของความน่าจะเป็นมาเขียนแล้วแทนค่าทั้งสองค่านั้นลงไปก็จะได้คำตอบดังต่อไปนี้นั่นเองอ่าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เอ็น อี ก็คือเจ็ด เอ็น อี คือสิ่งที่เราสนใจหาไว้สักครู่นี้หารด้วย เอ็น เอส คือเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นก็คือสิบเหตุการณ์เจ็ดหารด้วยสิบก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าไม่มีช้อยเป็นข้อสอบเลือกฝนเด็กๆก็ควรจะฝนให้ถูกวิธีด้วยนะครับยังไงฝากข้อนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคน ครับสำหรับข้อที่สี่นะครับโจทย์เขากำหนดให้มีบัตรเลขโดดอยู่สี่ใบดังรูปนี้นะครับเขาบอกว่าบัตรเลขโดดนี้จะนำออกมาสองใบเพื่อวางเรียงกันให้มีจำนวนสองหลักนะครับแล้วก็จะมีการบันทึกทั้งหมดความน่าจะเป็นที่จะมีจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะเป็นเท่าใดอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องมองเห็นภาพก่อนนั่นก็คือเขาถามหาเรื่องของความน่าจะเป็น ดังนั้นข้อนี้สูตรต้องมานะครับอย่าลืมเนาะวิธีการข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจะต้องเอามาเรียงนะครับเรียงให้เป็นจำนวนที่มีสองหลักดังนั้นเดี๋ยวเราเขียนเหตุการณ์ของสองหลักที่จะเกิดขึ้นได้ดังต่อไปนี้ครับอ่านะครับสิ่งที่เราจะเขียนได้นะครับก็จะอยู่ดังรูปที่เราเห็นนะครับก็จะพบว่าอันดับแรกนั้นเราจะต้องมีการกำหนดก่อนว่าข้อนี้จะต้องมีเลขสองหลักดังนั้นเราจะเขียนเป็นหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายตัวนี้จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เราจะต้องเขียนออกมาให้ได้นั่นเองเนื่องจากตัวเลขนั้นมีอยู่ทั้งหมดสี่ใบ ดังนั้นเราเลยมาคิดว่าเอ๊ะการที่เราจะเลือกบัตรหรือใบที่เป็นตัวเลขนี้ออกมานะครับหลักที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสเลือกได้ทั้งหมดสี่กรณีก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตามนี้โอเคไหมครับแต่ทีเนี้ยพอเราคิดว่าหลักที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสเกิดได้สี่กรณีตามนี้เราก็ลองมาสับเซตย่อยนะครับโดยการคิดออกมาทีละกรณีว่าเอ๊ะถ้าใบแรกเราเลือกได้หนึ่งแล้วล่ะ มันก็จะเหลือแค่สอง สาม สี่ให้เราเลือกในหลักที่สองเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหนึ่งไปจับคู่ก็จะเหลือแค่จับกับสอง สาม สี่ดังนี้นั่นเองโอเคไหมครับแต่ในกรณีที่สองก็คือเอ๊ะถ้าใบแรกเราเลือกแล้วมันเกิดได้เลขสองขึ้นมาแปลว่าหลักที่สองที่เหลืออยู่ที่เราสามารถที่จะจับแล้วหยิบได้ออกมาเป็นกรณีก็คือจะต้องไปจับกับหนึ่ง สามแล้วก็สี่แบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็คิดเหมือนกันครับถ้าหลักแรกเป็นสามหลักที่สองที่เหลืออยู่ก็จะเหลือแค่สามใบตรงนี้ถ้าหลักสุดท้ายถ้าหลักแรกตัวนี้เป็นเลขสี่นะครับตัวเลขที่เหลืออยู่ในหลักที่สองที่ควรจะเป็นไปได้ก็จะเหลือแค่สามตัวดังต่อไปนี้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ก็จะได้แก่ตัวเลขนี้นะครับเนื่องจากเราจะต้องเอาตัวเลขนี้มารวมกันหรือมาเรียงกันขออภัยดังนั้นจะกลายเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแล้วก็สี่สิบสามนั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ เอ็น เอส นั่นเองดังนั้น เอ็น เอส ก็จะมีทั้งหมดกี่กรณีครับตรงนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกนับแล้วมีสิบสองกรณีนั่นเอง จากนั้นไปดูสิ่งที่โจทย์เขาสนใจครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจจะกลายเป็นตัวอักษรนี้ที่เราเรียกว่า เอ็น อี ดังนั้นพิจารณานะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ตรงนี้นะครับเป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นเราไปดูซิว่าจำนวนเฉพาะของเรานั้นมีเลขอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าน้องยังจำได้จำนวนเฉพาะก็คือตัวนี้ครับสิบสามใช่ไหมครับมีอะไรอีกเอ่ย อ่าเก่งมากครับมียี่สิบสามแล้วก็สามสิบเอ็ด หมดหรือยังสี่สิบเอ็ดหมดหรือยังครับแล้วก็สี่สิบสามนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวที่เราสนใจก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันดังนั้น เอ็น อี ของเราก็จะต้องเป็นเลขห้านั่นเองเดี๋ยวเรามาสรุปเป็นความน่าจะเป็นที่ถูกต้องและสวยงามดังต่อไปนี้ครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับเราก็จะนำมาเข้าสูตรของเราความน่าจะเป็น เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส สูตรนี้สูตรเดียวครอบจักรวาลสิ่งที่เราสนใจหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองดังนั้นนำเลขห้ากับเลขสิบสองนะครับมาเข้าอัตราส่วนกันให้เรียบร้อยคำตอบข้อนี้จึงไปตรงกับช้อยในข้อที่สองนั่นเองโอเคนะครับ ครับก็หวังว่านะครับในการเฉลยข้อสอบความน่าจะเป็นในครั้งนี้นะครับก็จะทำให้หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือไม่ได้เห็นภาพของการเฉลยที่ละเอียดได้เห็นภาพแล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมสอบอยู่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยแล้วกันยังไงจะมีคลิปดีๆในลักษณะนี้ออกมาให้เห็นอีกยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ